ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้ก็ซ้อมหมอลำคือเก่าค่ะนะคะ ผัวบ่ทันได้เห็นอยู่ค่ะ เสียอีกแล้วเป็นหยังจักเสียได้เสียดีแต่ว่าเห็นแล้วค่ะคู่กรณีค่ะ ไปนำกันค่ะบ่ผิดบ่พลาดแท้ๆค่ะเพราะว่ามาหับกันไปค่ะ สามมื้อแล้วค่ะบ่กลับบ้าน เล่าสิ
เป็นหยัง
ผัวข่อยอยู่ไส
ผัวมึงอ่ะ
เออ
บ่ได้หัวล้าน้ำอยู่พุ่นน่ะ
หัวล่าน้ำอยู่ไส
อยู่หม่องเก่าพุ่น
มองเก้าน่ะมองใดหมู่เจ้าไปนำกัน
อยู่หม่องอีอันอ้วนๆอื้อๆหัดๆบ่มีบาดบ่มีทรงนั่น
อีอ้วนๆอือหืดอาหารบ่มีอาบ่มีส่งผู้ใด
อีฤดีมาศกุลวงศ์นั่น
ป๊าดฤดีมากุลวงศ์เอาผัวข่อยไปโกกอีกแล้ว
พุ่นอยู่หม่องเก่าพุ่นหัวล้าน้ำตีดินตีตีพื้นปุ๊กๆอยู่พุ่น
แต่ว่าข่อยบ่สงสัยอย่างเดียวไปนำกันคือบ่ฮับกันมานำเจ้าอยู่ตัว
ผู้ใด บ่เหลว
เอา
ความสุขของเขาเนาะสิไปห้ามเขาได้ติ
ผัวข่อยแหม่แม่
เอาผมก็สร้างแล้วเนาะความสุขของเขากูจะไปห้ามได้ติ
เอาก็ผัวก็แล้วเป็นผัวข่อยแหม่
ผัวมึงกับอ้ายกูแม่
เอา
อ้ายกูแล้วมีความ
เดี๋ยวอ้ายเจ้าก็จริงอยู่แต่ว่ามันเป็นผัวข่อยเจ้าก็สิบ่ปกปักรักษาผัวข่อยซอยได้ตี
เอาแต่กูสิจังได๋ซั่นน่ะจงอางมึงก็จะแม่นมาหาว่าจังซี่เนาะ
<laughs> ป๊าด
กูก็ปกป้องกูก็บอกว่าอ้ายเอ้ยเจ้าเลิกงานแล้วเจ้าก็กลับบ้านกลับซองเจ้าอย่าไปหาทะเลเถียดเถียดทางนั้นทางนี้หลาย
เจ้า เดี๋ยว
แต่ลิตวนมันในอีจงอางอะนะมันก็โดดน้ำเจ้าคือจังกบนี่
หนึ่งเขาไว้ให้ทาสิแตกจะว่าเขาบูดเป็นเราโท่หมด
ก็เลยว่าอั่น มันพอเว้าแล้วแล้วก็ว่าเออไปๆมึงบ่ต้องมาห่วงกูดอกเมาเนาะ
เออ
บ่ต้องมาเว้านำกูดอกไปๆๆๆกูบ่ให้เสียหายฮอดผู้ใดทั้งสิ้นมันว่า กูเลยเอาแล้วแต่เด้อบ่แม่นชีวิตกูกูก็ว่าจั่งซี้กูก็กลับมาแล้วเนาะกูก็มาเฮ็ดงานของกูตั่ว
ป๊าด อ้าวอิหยังบ่บ่ดีคักบ่ดีแน่แท้
บัดนี้ล่าสุดส่งรูปมาให้เบิ่งนอนกอดกันล้อมอ้อมกับอีดึดีมาศกุลวงศ์
<laughs> อีลือดีมากกุละวง
มึงจะเบิ่งบ่นี่กูจะให้เบิ่ง
สั่งแต่งหน้าน้องยูกิเพ่นประกามึงเจอดีแท้ค่ะ
เออ เอาเลย
อืม เดี๋ยวสิพาไปบุกห้าง
ก็บ่เห็นอ้ายก็อ้ายก็บ่เห็นด้วยดอกกับการกระทำที่มันเฮ็ดแบบนี้เพราะว่ามันก็ผิดศีลธรรมเนาะ
<laughs>
เอาอย่าให้ อ้ายก็บ่ได้อยากเว้าสู่โตฟังดอกแต่ว่ามันก็อัดอั้นตันใจอ้ายคือกันอ้ายก็บ่อยาก
เจ้าเอาแล้ว
เอาบ่ ก็บ่ได้อยากเว้าดอกแต่ว่ามันก็มันก็เป็นตาแทงใจโตอยู่เด้อจงอางแต่ว่าแต่เขาเขาไปนำกันอีหลีเขาเป็นตามีความสุขให้ เออมันก็อ้ายก็บ่อยากเว้าเพราะอ้ายก็ย้านมันแทงใจดำโตอ้ายก็บ่อยากมาเว้าสู่โตฟังในในในโตก็ได้ถามแล้วอ้ายก็เลยบอกโอ๊ย โอ๊ยบ่ตอบดีกว่าแบบว่า ประนอมน้ำใจมึงกูก็ย้านมึงคิดหลายเนาะเดี๋ยวมันสิบ่เป็นการเฮ็ดบ่เป็นบ่บ่มีจิตใจเฮ็ดการเฮ็ดงาน
บ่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 ว่าจะเว้าต่อขนาดปานน้อมน้ำใจขนาดเจ้าบ่เว้าได้เดียว
แต่ว่าเขานอน
ตอนเขาไปนำกันข่อยบ่ทันได้ศูนย์
แต่ว่าตอนนี้นอน
แต่ว่าตอนนี้ข่อยศูนย์ตอนเจ้าเว้าสู่ข่อยฟังนี่ข่อยศูนย์เดี๋ยวนี้
อ้ายก็
ไปไปสตาร์ทรถเดี๋ยวนี้ลุก
เขานอน
ลุกไป
เขานอนกอดกับเราบ่
ไปหาน้ำหาอีกเลยดีมากกุละวง